เออนี่จริงๆดิเออนี่ Mercurial นี่
ผมก็อยากได้ผมก็อยากได้
เอ ซี ซี ด้วยนะเขาไม่ได้คนธรรมดานะเนี่ยเขาเป็นคนตัวท็อปนะครับนี่
ไปรักเขามา
เอา
หยอกครับหยอก
อ๋อหยอกหยอกทำไมเราถึงเลือกคู่นี้ครับ
อ๋อมันแบบแบบเข้ากับหน้าตามันดำเออ
ถ้าเราตัดช่วงเขาออกเขาจะเสียใจไหมเวลาเราลงไปแล้วแล้วเราตัดช่วงเขาออกเพราะว่าเขาบอกว่าตัวท็อปเข้ากับหน้าตาเขา
ไม่เสียใจครับ อันนี้มันความจริง
ต้องเอาขึ้นหัวต้องเอาขึ้นหัวคลิปเลยล่ะบอกเลย ghosted อีกแล้วครับ
อ้าว
หนูจะใช้คู่นี้ประมาณนานเท่าไหร่ครับคิดว่า
เดี๋ยวก็ซื้อใหม่แล้ว
เอ๊ะเด็กพวกนี้ เงินเราล้วนๆหรือเงินแม่ฮะ จบไปฮะขอบคุณมาก
เศษตังค์หลังตู้เย็นครับ
อ่าโอเคครับ เด็กๆทานประสาทเพชรวิทยานะคะ เอฟ ซี ช่องพี่ภพฮะเราต้องรู้แล้วล่ะ ว่าพวกเขาใส่รองเท้าอะไรกัน นี่ขนมาทั้งหมู่บ้านเลยนะคะรถคันนี้ ไม่เป็นไรหรอกครับนั่นแหละครับหล่อแล้วครับลูกนี่แหละสาวๆกรี๊ดเราก็เพราะเหตุผลนี้แหละครับ เราบุกขึ้นมาอย่างนี้เขาจะตกใจไหม ไม่ทันตกใจแล้วล่ะครับเพราะบุกขึ้นมาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับทำไมเด็กโรงเรียนเขาหน้าตาดีอะฮะ
พอดีแบบพอดีหล่อแก๊กนิดหน่อยครับ
เราไม่ปฏิเสธเลยเหรอครับเราควรจะปฏิเสธบ้างอะไรบ้างนิดนึงครับ เล่นรุ่นอะไรครับขอคุยด้วยหน่อยครับ รุ่นรุ่นอายุอะไรฮะ หน้าตาอ๋อนึกว่ารุ่นประมาณอายุยี่สิบแปดแล้วนะครับ นี่เราลืมใช่ไหมเราอยู่ถิ่นเขาขอโทษขอโทษถือว่าเราพูดเล่น
ไม่ได้ทิ้งผมครับ
ใช่ไหมฮะน้องชื่ออะไรก่อนเลยฮะ
ชื่อโอครับ
น้องอมเล่นรุ่นอะไรครับ
สิบสี่ครับ
สิบสี่แล้วเหรอครับเฮียอมใส่รองเท้าอะไรฮะ
เออรองเท้ารุ่นยิ้มครับรุ่นยิ้มรุ่นยิ้ม
ไหนขอดูหน่อยรุ่นยิ้ม
ต่อได้รุ่นยิ้มมันถอดได้นู่นครับ
มันเป็น ปะโถเอ้ยโอมอุตส่าห์คนแรกเลยถามคนแรกเลย รุ่นยิ้มอยู่ไหนอยู่นู่นเหรอฮะเออ
อยู่อยู่
เราจะได้ชิงกันใช่ไหมครับลูกเอา
ใช่
เอาแล้วเรามาอยู่กับเขาได้ไงวะ โอเคนะไม่เป็นไรเนาะ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเอฟครับ
น้องเอฟครับน้องเอฟใส่รองเท้าอะไรครับที่ไม่เอารุ่นยิ้มแบบไอโอมันนะลูก
ผมไม่รู้จักชื่อมันนะ
ฮะไม่เป็นไรไหนเขาดูหน่อย ถ้าเรารู้จักเราจะบอกของเออนี่รุ่นอะไรวะเอาสิไม่รู้เหมือนกันลูก อะไรคะนี่ กิโต้เออใช่ กิก้า นี่มันคือกิก้าลูก อันนี้คู่เท่าไหร่อุ้ยแต่มันเบามากเลยนะไม่เคยจับกิก้ามาก่อนเลยนะครับนี่ มันมันมันราคาเท่าไหร่ครับ กลิ่นใช้ได้มากเลยฮะเราควรจะเอาผึ่งแดดบ้าง ห้าร้อยเหรอลูกเฮ้ยแต่มันเบาลูกไหน แม่ขอดูหน่อยเฮ้ยแต่ว่ามันเบา ปุ่มก็ดีเลยนะครับนี่ปุ่มท่าทางจะสึกยากมากด้วยนี่ ดูดีเลยห้าร้อยบาทเฮ้ยแต่ปกติห้าร้อยบาทนี่คือจะหนักประมาณสามกิโลนะลูก อันนี้เบาประดุจดังขนนกอันนี้ได้กีก้าได้ สวัสดีครับ ซื้อว่าอย่างครับ
ปื้มครับ
น้องปื้มน้องปื้มสั่งเท้าอะไรลูก
นี่ครับ
เอออันนี้พอรู้จักบ้าง เอ ซี ซี ซะด้วยแต่สภาพเหมือนไม่ได้ซักมาประมาณสามปีแล้ว นะเลยนะปื้มนะปื้มอันนี้ปื้มใช้มากี่ปีแล้วครับนี่
นี่ของผม
อ๋อนี่ของเพื่อนอ๋อเออใช่หน้าตาเจ้าของเขานี่ อันนี้ซื้อมากี่ปีแล้วฮะ สวัสดีครับ
ประมาณสามปีครับ
ใส่สามปีแล้วฮะ ฝากไปบอกพี่ภพหน่อยได้ไหมลูกมันซื้อทุกห้าเดือนเลย นี่ใส่เสีย นี
บอกคน่ที่ไอ้เก่งบอกคนที่ไอ้
อย่างนี้ ซื้อสามปีที่แล้วราคาเท่าไหร่ครับลูก
ผมสั่งมาประมาณพันกว่าๆ
สั่งที่ไหนฮะ
สั่งในเฟซครับ
เฟซเฟซบุ๊ก ราคาได้อยู่นะลุงเนาะ ราคาได้สภาพก็พอได้ จริงไหมฮะ เราจะต้องไปหาเขาถึงเขาแล้วล่ะ เขาเราแอบมองเขามาตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ คนนี้แหละที่เราสั่งพี่ภพเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว เก็บก่อนเลยนะครับผม น้องอะไรครับ
ดานิสครับ
แดนิส
ดาดานิสครับ
ดานิสอ้าวลูกครึ่งนี่หว่า พี่ภพก็ลูกครึ่งนะลูก
ครับอิสลามครับ
ใช่ไหมครับ
เด็กใต้ครับเด็กใต้
พี่ภพก็ครึ่งลูกครึ่งผีครึ่งคนพี่ภพอะเห็นไหมน้องดานิสครับ ดานิสใส่รองเท้าอะไรลูก เออ อันนี้นี่ predator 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 รุ่นพี่ภพ ไหนครับทำไมพวกเราใช้ของสัมสอนกันอย่างนี้ลูกใครใช้เป็นของใครไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นี่ของผมครับ
อ๋อ นี่ดานี้ของเราแล้วนะ ดานี้อันนี้คู่คู่นี้ซื้อนานไหมครับนี่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลย ซื้อจนจำไม่ได้แล้ว เฮ้ยจำจำราคาได้ไหมลูก
เออ
ได้ไหม
พันสองพันเท่าไหร่ไม่รู้
เออ พอได้ลูกอย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ
พี่ออกช่องไหนครับ
เนาะ อะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ครับ อุ้ยเรียกพี่
ผมผม
ดูดีมาก
ติดตามแล้ว
ฮะ
ผมติดตามแล้ว
เออ บอกเพื่อน
ช่องพี่ภพช่องพี่ภพ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเนี่ยใครติดตามพี่ภพจะเป็นคนดี
ผมยังไม่ได้ติดตามเลย
ดานิส ดานิสทำไมเลือกใช้คู่นี้ลูก
ว่ามันอย่างนี้มันไม่มันไม่ข้อพลิกจะได้ไม่เจ็บครับ
อ๋อ นี่เราชอบแบบรัดข้อ บางคนเขาไม่ชอบมันใส่ยากเนาะพี่ภพนี่สู้กับมันมากลูก ไปพกช้อนได้พี่ภพอะใส่แบบเนี้ยพกช้อนไปลูก ดานิสคะแล้วถ้าถ้าดานิสชอบชอบชอบคู่แบบนี้หรือว่ามีคู่อื่นในดวงใจไหมฮะ
มี พูดแบบนี้ครับ
คู่แบบไหนครับ เออ นี่สีชมพูลูก
สีชมพูไม่
สีชมพู
อันเนี้ยแม่พยายามขอร้องพี่ภพแล้วพี่ภพบอกว่าแม่ไม่ได้ ใจพี่ภพไม่ได้แต่แม่อยากได้แบบนี้ครับ ครับผม
รอบชิงไงลืมถ่ายนะครับ
ได้ได้ได้ถ่าย
เต็มที่ครับ
ฮะ
ที่ที่
ถ่ายแต่พวกหนูเลยถ่ายแต่พวกหนูไม่ต้องไปถ่ายพี่ภพใหม่โอเคนะ
เล่นเล่นใส่ดิ
โอ้โหโอ้โหนี่เราโดนลุมล้อมนี่เราโดนลุมล้อมไปด้วยค่าศึกที่เราจะออกทางไหนวะ อ่ะ น้องลูกซื้อเมื่อไหร่ครับนี่รองเท้าคู่นี้
นานแล้วครับ
นานไหมนานแล้วใส่ใส่นานเท่าไหร่ครับรองเท้าคู่หนึ่งของหนูใส่นานเท่าไหร่
กับปีครับกับปี
เกือบปีเออ นี่มันต้องอย่างนี้ลูก
ออกไม่ถึงห้าเดือนจริงกับปี
เออ ไม่ใช่ซื้อมาสามเดือนสองเดือนแม่ครับนิ้วก้อย
คู่อย่างแพงเลยครับคู่อย่างแพงเลย
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับวะ
ห้าเอแปดพันห้าครับ
โอ้โหเออไม่รู้ทุกคนลูกชื่ออะไรครับลูก
ชื่อคิมครับ
น้องคิม น้องคิม คิมครับ คิมชอบคู่นี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ขอแม่ซื้อร้องไห้ยังไงซื้อเลยใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่คู่นี้คิมชอบคู่ไหนครับ
อืมเทมโปครับ
เทมโปเออโอเค แล้วถ้าถ้าไม่ใช่คู่นี้มีอาดิดาสอยู่ในดวงใจมั้งไหมครับ
อาดิดาสครับ
ครับ
adidas
เอ็กโกด
เออ X Go ใช่ไหมไหนของใครมีของใครอีกไหมครับ
ของผมครับ
โอ้มามามา
ไม่มีใครในหัวใจครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่ถ้าเราไม่คิดว่าเราอยู่ในหมู่ดงเขาแล้วเราต้องก้าวขาวไปอีกเยอะนี่เรา ไหนครับคู่ไหนอีกมีไหมครับนี่ของใครครับ เอออันนั้น mizuno เหรอครับ mizuno เหรอครับลูก
ผมโคบ้าครับ
อันนี้ของอันนี้ของอะไรครับโคป้า
ครับ
โคป้านี้ซื้อที่ไหนครับ
ซุปเปอร์สปอร์ตครับ
เออซูเปอร์สปอร์ตนี่พี่ภพชอบแล้วซูเปอร์สปอร์ตนี้ซื้อนานยังครับ
นานแล้วครับ
ทำไมเราถึงเลือกคู่นี้ครับ
หนุ่มเนี่ยครับ
เออมันนุ่มแต่ใช่โคป้ามันนุ่มมันเป็นหนังเป็นหนังเป็นหนังเชียนโจ้กับหนังลูกวัวนะหนูนะ
ครับ ครับผม
เราใช้รองเท้าอะไรครับ หนูใช้รองเท้าอะไร
อาดิดาสเอ่ออะไรไม่รู้ครับ ของ predator ครับ
เออ predator predator นี้ก็ใส่ได้แล้วนี่ก็ชอบแบบหุ้มข้อเหมือนกันโดนพี่ดานิหลอนจิตเหรอครับต้องใส่เหมือนกันกับพี่ดานิ ฮะหมดยัง
นี่นี่ใส่แบบ
ผมครับ
อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะผมครับเดี๋ยวครับ
ผมผมไม่มีแฟน
ว้าย <laughs> น้องชื่ออะไรครับ
โอเคครับ
น้องเค น้องเคเคนน้องเคนน้องเคนใส่อะไรลูก
เนื้อครับ อะไรนะ
mizuno mizuno เพิ่งมา mizuno เพิ่งมาตัวนี้ อินโดอินโดเฮ้ยแต่ mizuno มันดีแม่พยายามบอกพี่ภพใส่พี่ภพไม่เอาพี่ภพไปเอาโกทำไมเราถึงใช้ mizuno ครับ เขาบอกว่า mizuno มันนุ่มจริงเนาะแล้วแล้วเวลามัน spin อะไรพวกนี้ดีดีไหมคะ ก่อนใช้ mizuno หนูใช้อะไรเคน
กี่ครับ
nike เอาทำไมอยู่ดีมาเปลี่ยน mizuno เฉย
ไอ้นั่นแม่กูแดงครับ
ฮะลูก
ไม่รู้ครับ
เอาไม่รู้แม่ซื้อให้คู่นี้ก็เลยเอาคู่นี้แล้วถ้าจะเลือกใหม่อยากได้คู่ไหนอะ
เนี่ยครับผม
ไนกี้ครับ
ไนกี้เอ
เซเซ
อโอเคโอเคโอเค
เนี่ยของผมเอาจริงๆ
อ่ะเออนี่จริงๆดิเออนี่ mercurial นี่
ผมก็อยากได้ผมก็อยากได้
เอ ซี ซี ด้วยนะเขาไม่ได้คนธรรมดานะเนี่ยเขาเป็นคนตัวท็อปนะครับนี่
ไปรักเขามา
เอา
เฮ้ยหยอกครับหยอก
อ๋อหยอกหยอกทำไมเราถึงเลือกคู่นี้ครับ
เพราะมันแบบแบบเข้ากับหน้าตามันดำเลย
ถ้าเราตัดช่วงเขาออกเขาจะเสียใจไหมเวลาเราลงไปแล้วแล้วเราตัดช่วงเขาออกเพราะว่าเขาบอกว่าตัวท็อปเข้ากับหน้าตาเขา
ไม่เสียใจครับอันนี้มันความจริง
เออ ต้องเอาขึ้นหัวต้องเอาขึ้นหัวคลิปเลยล่ะบอกเลย น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องปิงปองครับ
น้องปิงปองปิงปองอันนี้เป็นคู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับ เยอะครับ
เยอะแล้ว
ครับ
เหมือนสาวเปลี่ยนเหมือนสาวเลย
ไม่ครับไม่มีใครแล้วตอนนี้
อ่าโอเคครับทำไมปิงปองถึงเลือกข้อนี้เออทำไมถึงเลือกข้อนี้ทำไมปิงปองถึงเลือกคู่นี้ครับ
มันแบบมันสวยผมชอบทรงทรงแบบคุมนี้นี้
เอออันนี้คู่นี้พี่ภพก็ใช้ครับพี่ภพใช้ใช้แล้วก็ยังไม่ทันเท่าไหร่ก็ไปเปลี่ยนเป็น ghosted อีกแล้วครับ
อ้าว
หนูจะใช้คู่นี้ประมาณนานเท่าไหร่ครับคิดว่า
เดี๋ยวก็ซื้อใหม่แล้ว
อ่าเอ๊ะเด็กพวกนี้เงินเราล้วนๆหรือเงินแม่ฮะ
แม่
จบไปฮะขอบคุณมาก
เศษตังหลังตู้เย็นครับ
อ่าโอเคครับ
ไม่ไม่ไม่
เออว่ะ
เอาใหม่ใหม่
เอามาเอาใหม่ด้วยห้าสี่สามสองอ้าวห้าสี่สามสองเฟซบุ๊กอะไรครับ
เฟซบุ๊กอาริเทพโกศลครับโสดครับ
เออ ครับทำไมเราใช้คู่นี้ครับ
นี่อ่ะคุณเนี่ย ใช้เพราะ
เออ
สีมันเข้ากับหน้าตาครับ
ครับ หล่อเหมือนกันตัวท็อปเราต้องคู่กับรุ่นท็อป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ โอเคครับ
แต่แต่ก็แบบโสดอยู่อาทิเทพก็สอนภาษาอังกฤษ
โอเคครับ ต้องการอะไรวะ ปื้ม อันนี้ปื้มซื้อมาจากอาลิถูกไหมครับ ตอนนั้นคู่เท่าไหร่นะครับ
แปดพันห้าครับ
แปดพันห้าทำไมปื้มถึงเลือกใช้คู่นี้ครับ
มันกระชับแล้วก็เบาครับ
มันกระชับแล้วมันก็เบาแล้วถ้าเลือกได้จะเลือกใช้คู่ไหนนะฮะ
มือ mercurial ครับ
Mercurial เพราะว่าอะไรครับ
มันเบาแล้วก็ นุ่มเลยครับ
Mercurial เหมือนอดีเทพคนโสดนี่เหรอฮะโอ้น่ากลัว
เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับมือคือเรียกผม
น่ากลัว
ไอ้ได้ฮะ
โกโซครับไม่ใช่โกโสด
เออ โกโสด อ๋อ เฮ้ย ไปเลยจะแข่งแล้ว เฮ้ย เร็วๆโคตรด่าเฮ้ย เร็วๆเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮ้ยเร็วอ๋อ ไปครับ ไปครับ ครับ ครับ ไปครับ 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 ครับ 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 เอาครับ ครับ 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 ถ้าเกิดเราชนะอย่าโกรธเรานะ เน่ไปไงล่ะ เออ ถุงมือ ถุงมือ เฮ้ย
เรื่องปกติเป็นเรื่องปกติของเขา